เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Princess Connect re dive กันนะครับ วันนี้ครับเราจะมา ทำการอัพดาวตัวละครนะครับ มาโฮะเป็น 6 ดาวกันนั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้มันมาโฮะซัมเมอร์ เปลี่ยน มาโฮะ นี่กำลังโหลดแป๊บนึงนะครับ
王子はんの道筋はうちが照らします。せやから王子はんは安心して一緒にいておくれやす。
ภาพอาร์ตสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเกมนี้ ว่า มาโฮะกันนะครับ อยู่ไหนนะ นี่ แรง12ของเต็ม เลเวลแน่นเปี้ย เลเวล136อ๋อ อ่ะ ขาดไป มา เรามาใส่ของกันเลยนะครับ ใส่ Memory Piece ของมาโฮไปก่อนเลยนะครับ เย่ แล้วก็ใส่ Memory Piece บริสุทธิ์ของมาโฮกันนะครับ มี 53 อันครับ อ่ะ กดครับ โอเค ต่อมาครับ Princess Off 100 อัน เรามีอยู่ 500 กว่าอันมันเหลือๆนะฮะ ไปขั้น2 ต่อไปก็ขั้น3ขั้น4ขั้นที่5ฟืบเรียบร้อยนะครับ เย้ ต่อไป quest ปลด limit กันนะครับ เรามาดูไม้ตายของมาโฮ เมลเฮนคิงดอม เมลเฮสการ์เด้น ปกติ เอาเป็น6ดาวกลายเป็นเมลเฮสคิงดอม เพิ่มพลังโจมตีเวทให้เพื่อนทั้งหมด โอเค แล้วก็ ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่ดี ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ มาโฮ เอา เฮ้เปโกลีนไปแล้วกัน เปโกลีนลีโน เอาซาเลนมาบัฟ เอา <laughs> อีโอเลนเซมา เริ่ม battle <laughs>
熱くいくわ。
จัดทีมอะไรกันครับเนี่ย
全部教えてあげる。ハートラブサイクロン。
ภาพก็ให้
超全力全開。プリンセスストライク。
ตุ้ม 40,000 ซับ โคโรนาเลส เรียบร้อย
本気で私が守るわ。サマーブライトフォース。
ไหวไหว
メルヘンガーデン。一撃必殺。超全力全開。プリンセスストライク。
ไม้ตายของ เปโกลิน Princess นี่ก็ จะแรงมากเลยครับถ้าเลือดเหลือเกิน50ใช่เปล่าวะ เลือดเหลือเกิน 50% จะแรง จะเบาลงก็ต่อเมื่อเลือดเหลือน้อยกว่า เอาเป็นว่า นั่นนะ ไม่ เปลี่ยน แถวหน้าแตกไปแล้ว1ตัวนะครับ เพกุลีเรายังอยู่นะ ต่อชีวิตได้หนึ่ง มาโฮยังไม่หิวค่ะหิวแล้ว เปี้ยง
優雅に行きますわ。メルヘンガーデン全力エールよ。
ยิงไปอีกหนึ่งที ตรูม เรียบร้อย
一件落着どすえ。
ฮ่าฮ่า โอ้โหลีโนะ 400,000 โอเคนะถัดไป เย่100เพชร ปลด limit สำเร็จแล้ว เพิ่มดาวกันนะครับ ภาพ art ที่โคตรจะสวยอีกหนึ่งภาพนะ เฟลเฮลคิงดอม เย่ กุลุลินป้านี่คือพลังใหม่ของ
マホマホ王国の姫の本気や。
อ่านไม่ทันฮะ <laughs> โคตรจะสวยลืมแคปไว้ โอเค มาโฮ6ดาว ฮ่าฮ่า กดเพิ่มเลเวลไหมอ่ะเอาไว้ก่อนเพิ่มแล้วกัน
マホマホ王国のパレード開始や。王子はんもマホマホ王国の王子としてみんなと一緒に楽しんでな。
เอ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ อัพดาวตัวละครขึ้น6ดาวนั่นเองนะครับสำหรับมาโฮ <laughs> นั่นละ พูดกลับกันไปกลับกันมาก็ <coughs> ครับก็จบกัน ลืมฮะว่าจะพูดอะไรต่อ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรนั้นก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย